สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการ ถอดปีกนกตัวบนนะครับ เปลี่ยนปีกนกตัวบนเราทำยังไง ก็เอาแม่แรงขึ้นตรงใต้คานตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสามขารองตรงปีกนกล่างนะครับ แล้วเราก็ลงแม่แรงเลยครับ แล้วปีกนกบนมันจะเปิดครับ ลงแม่แรง ลง ค่อยๆลง ลงปุ๊บปีกนกบนมันจะเปิดนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนได้เลยครับ อันนี้ลูกค้าเอา ตัวล่างมาใส่ตัวบนนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับ จะนิ่มกว่าเดิมนะครับ ที่การเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ถอดของเก่าออกได้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ต้องใส่ให้มันชิดไว้นะครับ ปีกนกบน เพื่อการเข้าโค้งการทรงตัวที่ดีครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ติดตั้งเองได้นะครับ แล้วเราก็ขันน็อต เบอร์ 12อย่าไปเอา ของเดิมติดรถมาให้ดูครับความยาวมันแค่ไหน ถ่าย ของเดิมติดรถจะอยู่ประมาณนี้นะครับ พอละ